อีกจุดหนึ่งเป็น ชื่อว่าวัดสระกำแพงน้อยนะคะ นี่เลยตามนี้นะเดี๋ยวพาไปดูนะคะ ทางเข้าน่าจะอยู่ด้านโน้นด้านหน้า อันนั้นน่าจะเป็นด้านหน้า อืมเขาเป็นจุดๆเนาะ
สามนะ
เป็นลานนะเนี่ย
เออเจ้ามันมีคนเจ้าเนื้อค่ะต้องมาตามนะ
เอ้ยเป็นเจ้าหัวเทวเด้อจ้ะไม่ทัดทงกันเจ้าเด้อ
ไม่รู้ว่าจะน้ำไม่ใช่ที่สุด หนึ่งหนึ่งห้า
ต้นไม้ว่าไง
หนึ่งห้าศูนย์ห้า
เออใหญ่มากเลย
ที่รอเก้าขึ้นของเก้า ไม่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 รอเก้าต้องขึ้นตั้งแต่
รู้สึกว่า รู้สึกว่าเย็นเยือก
สองสี่
นี่ก็เป็นภาษาอีก
อืม
เข้าไปในเลยบ่ล่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ได้ก็เข้าช่องนี้เลย
อืม
มันก็เป็นภาษา
นี่ทางเข้าเขาอยู่นี่
ภาษาอยู่แต่มันบ่
คุณเจ้าคือ
ค่อย งดงามปานใดเนาะ
ตาต้องคุณเจ้าตาเลย
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์มีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ด้วย
ตำบลอะไรนะพยุง
บ่น้ำศักดิ์สิทธิ์เออมักอ่านเอาตัวนี้ นี่ชอบแบบนี้ไม่แต่มันแม่นเนาะ
ตำบลพยุงเห็นไหม
นั่นมีพระอยู่ข้างในด้วย
นี่เห็นบ่นี่ก็เออนี่ก็ ทับหลัง
อืมเขาเรียกภาพหลังนะ
นี่มีทับหลังเห็นบ่
ทับหลังนารายณ์เหรอ
ไม่ใช่ภาพหลังนาราอันนี้ภาพหลังอะไรไม่รู้
เหรอ
นี่ไงประวัติเขาเนาะ
อุ้ยอันนั้นเป็นอะไรอ่ะ
นี่ซ้อมนี่ วันนี้นี่ไงแป้งประวัติเขา อโรคยา
โอเค
อโรคยาแปลว่าเป็นโรงพยาบาลเขาเขา
ไหนเอ่ย ใช่ อโรคยาคือโรงพยาบาลใช่
ใช่ไหม แป้งอโรคยา
อโรคยาเป็นโรงพยาบาล
เออโรงพยาบาลเขา
เป็นหนึ่งในศาสนสถานประเภทอโรคยาเป็นประเภท
เหมือน
เอ่อ
อืม
หรือสถานพยาบาลปรากฏแห่งในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยตามจารึกปราสาท
แม่
โคปุระกำแพงล้อมรอบสระอาจเป็นประดิษฐาน
แม่ แม่จะบอกว่า
อืม
เห็นไหม
อะไรรู้ไหม
มีจากมีแต่มาจากอิทธิพลพระเจ้าวรมันเลย
อืม
ชัยวรมัน
ตั้งแต่ เออตั้งแต่อันนั้นมาเลย
กูกาสิงห์
อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ
อืม
ตั้งแต่
อุ๊ย
เขาพระวิหาร
แต่เขา
เขาจะลงมาน่ะ
แต่เขาแบบไกลมากเลยเนาะ เขาสร้างแบบ
เขาเดินทางมาเรื่อยๆส้มเอ็งคิดดูว่าอยู่ที่บุรีรัมย์อยู่ที่เขาพี่ไม้ปราสาทพี่ไม้ก็ใช่ของชัย
เออ อืม
กูกาสิงห์ก็ใช่
วรมันเออของพระเจ้าวรมันพ่อเขา
ฉันคิดว่าเขาอาจจะเป็นเหมือนจุดพักเขาด้วย
เส้นทางเดินเขาส้ม
เออ
อันนี้คือเขาพักตรงนั้นปุ๊บเขาก็สร้าง
ป๊าดไกลมากเลยนะเนี่ย
ดูหินเขาดิเนี่ย
ปราสาทเมืองตามเป็นที่พำนัก
ตาเอ้ยตาเอ้ยคนเจ้าขออนุญาตจูเด้อ
ไปคนเขาเนี่ย
แต่เอ้ยไม่แทะทงกนเจ้าเด้อ
ตาเด้ อ คนเจ้ามาเยี่ยมมาเยียน แม่ถัดทงคนเจ้าเด้อ โอ้ยย่อยๆเป็นห้องเนาะ
อันนี้คือห้องพักเหรอ
น่าจะห้องรักษาห้องอะไรเนาะ
เออเนาะ
ว้าวสวยอยู่
อืมมีแมวอยู่ตรง
นี่เราออกช่องนี้ขึ้นก็ได้ค่ะเราจะออก
เห็นไหมมีแมวตรงนี้
มา ปันปันไปทางนี้ลูกไปดับเครื่องรถปัน ปันไปทางนี้ได้ ปันนี่นี่ไปช่องนี้ไปช่องนี้ได้
นอนอยู่ตรงนี้
โอ้ยไปประตูนี้ไปไปดับเครื่องรถก่อน
แม่ กูกาสิงสูงกว่านี้
อ๋อด้านหลังก็มีเป็นรูปด้วย
อืม กูกาสิงใหญ่กว่านี้ด้วย
ด้านด้านหลังก็มีเป็นรูปด้วยนั่น
ไหน
เนี่ย
เออลืมมอง เขาน่าจะเป็นเขาน่าจะเป็นปราสาทขึ้นสูงๆเนาะ
แม่
มันก็บ่
แต่
อืม
ธรรมดาเด้อล่ะ
แต่ว่าเขาผุพังอ่ะ
ใช่
ฮะ
ไม่มีใครรู้แล้วเนี่ย
อุ้ยจะบอกว่าแม่กูกาสิงผูพังกว่านี้
ไม่อาจจะไม่ค่อยมีคนมาเที่ยวเท่าไหร่
มีคนเขาดู ที่ก่อนไปดูเขาทำไม
อืม
รับเรียนเขาดีกว่า
เออเอาแบบนี้ก็
เราดูอย่างนี้ดีกว่านะส้ม
เนาะ
อ่ะ
สาธุ
สาธุขอเข้าหน่อยนะคะ
มาถัดทงคนเจ้าเด้อตาเด้อขออนุญาตโจมือเด้อคนเจ้าจังเด้ง
โอ้ ลวดลายสวยมากเลย
ของโบราณ
เออ
แป้ง แป้ง มีแท่นมีแท่นเหมือนเป็นเตียงนอนอะ
นะ
มีแท่นเหมือนเตียงนอนของเขาอะ
ใช่เตียงนอนเพิ่งรู้บ่ นี่แหละห้องพัก
ก็เป็นแบบเป็นโรงพยาบาลโรงพยาบาลอะเข้าใจไหม
อโรคยาโรงพยาบาล
เออ
นะ
เป็นหมอเขารักษาทหารรักษาอะไรมั้ง ตกใจหมดห้อง
ไปถ่ายรูปบ้างหน่อย ฮะ
ถ้าจะไปไปทางตรงของที่
ต้องลงเลยแม่นบ่
จากตรงไหนก็เห็นแค่นี้อยู่ดีเพราะว่าด้านบนอ่ะมันเปิดออกหมดแล้ว
เออเห็น เห็นเห็นตั้งแต่เดินมาแล้ว
หินจะเตะ หินน่ะใช้
บ่แม่นสีเห็ดตัวนี้
สีดวงอิฐ
ที่ ที่เราไปดูเขาพนมรุ้งน่ะเขาทาสีทานั้นปรับปรุงเกินอ่ะเนาะคอยบ่ชอบไหม
เออ อันนี้มันก็บ่แม่น
เออคอยชอบแบบโบราณโบราณจะ
อ่ะอันนี้อันนี้เขายังไม่ได้ต่อเติมอะไรเท่าไหร่
ไม่ไม่เขาไม่ทำอะไรส้ม
อืม
อะไรไปมอส
มันเป็นเสาเดิมอยู่
อืมเนี่ยเขาเจาะรู
นี่ไงสีเขียวๆนี่มอส
นี่ซับถ่ายตรงเสาตรงนี้ก็สวยนะเนี่ย
เจาะอะไร มันเป็นห้องอะไรของเขาไม่รู้
ทำไมเขาไม่มีห้อง
ทางเข้าอาจจะ
เห็นไหมจากหินซ้อนๆกันเป็นรูปร่างได้ไม่ได้ใช้ปูน
ไม่หนูอยากรู้ว่าเขาก่อขึ้นไปด้านบนได้ยังไงอะ
สวยเนาะ
แล้วก็สิเจาะ
แปลงเอ้ยเขาก็มี
แท่งอยู่แน่นอนนะ
รอกมีอะไรของเขา
อะไรนะพ่อ
แท่งเนี่ยมันจะได้
โอ้พ่อดู
เห็นไหมใครๆก็เจาะรูน่ะเห็นไหม
แล้วก็ทำอย่างนี้
พ่อดู
แบงค์
อ๋อทำได้สวยมากเลยนะ
เห็นไหมพ่อ
เจาะรูแล้วก็มี
คะเนี่ย
มันเจาะจะได้เดินวันเอาเจาะจะได้เลย
เชือก เออเขาไม่มีเขาไม่
เอาอะไร
เขาเอาแท่นไม้ที่เป็นวงกลมแล้วเขาตึกตึกอย่างนี้นะ
อุปกรณ์อ่ะ โอ้ ยกว่าจะเจาะได้
ยังสวยอยู่เลยนะคะอันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นห้องอะไรนะ
เนี่ยหนูว่าอันนี้ก็สองตันนั่นแหละ
เออสองตันอยู่
มาตรง
ไม่ดูดูหินเจาะรูเกือบทุกอันน่ะดู
บ่
อืม
ดิเนาะ
อืมก็เจาะไว้แต่ยกเด้
นั่นแหละเนาะเนี่ย
มันจับบ่ได้
ใช่
เออเขาเป็นแรงของเขาแหละ
ไม่ไม่งั้นก็อาจจะลากนี่แหละลากเอาเลย
ไม่ส้มเวลาเขาขึ้นข้างบนอ่ะ
นี่ไงลากแล้วแตก
เวลายกไง
ส้มเขาต้องยกขึ้นน่ะ
ใช่ใช้คนเยอะอยู่นะเนี่ย
เออเป็นกองทัพ
เออเนี่ยเขาจะเจาะเป็นรูไว้เลย
เออ เดินทางมาเป็นกองทัพเนาะเขาไม่ได้มาคนเดียว
สวย อลังมาก
สิ่งโบราณที่คนมองไม่เห็น
นี่เบิ่ง มันมันเป็นหินมันมันเป็นหิน สีธรรมดามันเป็นหินสีเลยเด่น
เออ เอามาสร้างได้เนาะ
อืม
ไม่เขาหาแต่ละ
แล้วก็แล้วก็หินแต่ละมันมันมันบ่คือกันเลยนี่
อืม
มีสองงานก็หินตัวนี้
อันนี้เขาทำเองนะ
คนละเห็น
เขาบอกว่าหินแต่ละที่มันไม่เหมือนกัน
ฮะ เนาะตรงนี้เนี่ยตรงนี้เพื่อนเขาทำเองหรือเขาเอามาใส่ใหม่วะ
เพราะว่า
ไม่แน่ใจ
มันว่าเขาใส่ใหม่
เนาะ เขาจะ
เนี่ยดูจับ
นะ
แต่ว่ามันเป็นโบราณที่เขาเอามาใส่
เอามาใส่กับปูน
โบราณ
เขาว่าโบราณเลย
โบราณ
ดูเขาเจาะรูก็รู้ลูก เห็นไหม
แต่แบบสภาพไม่เหมือนกันนะ
ไม่ไม่ใช่หมายถึงอันนี้นะ
แต่ว่าสภาพนี่อาจสิ อันใหม่
โอเคใส่ใหม่
หนูว่าอันนี้ของจริง
อันนั้น
อืมถ้าจะเป็นรอยหักแหละเห็นไหมเนี่ยเหมือนหักตรงนั้นแหละพ่อเห็นไหม
อาจจะเอามาค้ำ เอามาค้ำยัน
อืม นี่นี่
ค้ำยันกัน
เขาปักเลย
นี่ตัวนี้นี่ของเก่าแท้
อืม
ศิลปากรเขาอันนั้นไงเขาเอามาบูรณะใหม่
อืม ของเก่า
นั่นแหละทำให้มันดูเหมือนสมบูรณ์หน่อยสักนิดนึง
ตัวปัสสาวะนะ
นี่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
ไม่กล้าลงอ่ะ
อย่าไปลงเถอะ
เออไม่กล้าลง
อืม กลัว อุ้ยเนี่ยเป็นอันนั้นหินจริงๆนะ
เออ
นี่มันหินปลา
อุ้ย
ศักดิ์สิทธิ์นี่สิศักดิ์สิทธิ์กว่า
นี่มีหินนะ
เฮ้ย
เนี่ย
แต่ยังว่าบ่น่าโบราณบ่เก่า
ดูปลา
มันเฮี้ยนจ้อ
โน่จะจับยมเต็งเต็ก
ส่วนน้ำแบบว่าเขาอโรคยาตรงนี้ไงเขาก็ต้องมีสระน้ำไว้เผื่อน้ำใช้น้ำกิน
อืม
ไม่กินนะ
จับลูกหัวเลย
ขอ
เออตรงหินน่ะเห็นไหม
ขอจับหินหน่อยสักหน่อย
เราจับหิน
อ๋อวะ
ถ่ายรูปเอาแล้วชอบอโรคยา เออพอดีเลยพวกนี้พากันเป็นพยาบาลกัน
มาสิจับ
พามาดู พามาดูอโรคยาพอดีเลยพวกนี้
พามาดูโรงพยาบาล
สงสัยชาติก่อนพวกนี้ เคยเป็นเคยเป็นคนดูแลทหาร
อะไร
ถึงจะได้มาบรรจบของปราสาทนี้
ไม่คิดว่าจะเป็นโรงพยาบาลเนาะ
เออ เฮ้ยทำไมมันอันนั้นกันเลยนะ
อะไร
มันมันคล้องกันอะ ใช่ไหม
ชอบเข้าที่แบบนี้มากกว่าพญานาคอีก
ไม่หรอก แต่แต่คนแบบน้อยเนาะ
ใช่ไม่มีใคร
ร้อนโอ้ร้อนมาก
ระวังหมาเห่าด้วย หมาเห่า
ก็ตายายไปห้องน้ำใช่ไหมเออเขามานั่งไหว้พระแล้ว
อากาศร้อนมากเลย
เราบริจาคให้อย่างนี้ดีกว่า
ใช่ไป
ดีกว่าไปเหมือนอย่างนี้ อันนี้คืออะไรเอ่ยห้องน้ำไหม
ต้นไม้
ไงมีคนอยู่ข้างล่างมีคน
ไหน
อยู่ตรงนี้เราไม่เห็น
ห้องคาถายกนั่นไงห้องน้ำอยู่นู่น
ต้นไม้โบราณเลย
อืม
อืมใช่
หลายอย่างไง
สายมือ
เขามีคำบูชาพระไภสัช
อันนี้เลยเหรอ
ชัยศรี
อ่ะแป้ง
เขามีคำบูชาเขาหยอดตรงไหนอะนะคะเมื่อกี้
นี่นี่
ไหนปั้นเจ้าถิ่นไปไหนละ ปั้นมานี่ ปั้น <laughs> อันนี้เจ้าถิ่นนะคะ เจ้าถิ่นจะวิ่งมาเห่านะเมื่อกี้ ให้จับเหรอ ให้จับได้เหรอ
พูดหน่อย
โอ้ยไม่ให้จับเลยเหรอ
โอ้ย
โอ้ย <laughs> กัดแขนเสื้อละ อ้าว
หาวนน
น่ารัก อ๋อ <laughs> ไป บ๊ายบายบ๊ายบาย
โอ้โหตัวใหญ่มากเลยแกะออกให้ดีกว่า
នេះដើមមើលជាផ្លេកដូនស្រុកពងយើងក៏ ចំបៃ ចំប៉ាណា
ปราสาทนะคะ มาเที่ยวปราสาท นี่
នេះដើម នេះ
ก็ ฮะ
ដើមមើលកំភ្លេច
ลั่นทม
នេះនេះ
ลั่นทมลีลาวดี
អឺ
ไงพ่อมีดอกอยู่
អឺនេះបើពងយើងក៏ចំ បៃ ចំប៉ាណា
นี่ปราสาทสวยมากข้างหลัง วัดปรางกูนะคะ
หนูอยากนั่งหน้าบ้างอ่ะ
เลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยว
ปราสาทปรางกูอยู่ในวัดเหมือน
แม่อยากนั่งหน้าบ้างอ่ะ
ตาเลยไม่รู้
กัน
โอ้ยมี ปราง
ไม่อ้อมมา
นี่ไงประวัติเขา
ไปดูประวัตินะ
ว่าเป็นอะไรเดี๋ยวก็บอกว่าโรคยาอีก
ไม่น่าใช่
โรงพยาบาลอะไรไม่รู้
โรงโรงขยาจะใหญ่กว่านี้
เนาะ
เออ
อันนี้น่าจะเป็น
นี่ของโบราณนะเนี่ย
ที่พัก
เสา
ไม่ส้มน่าจะเป็นสถาน
กู
ที่เขาเขาบูชาน่ะ
ไหนลองมาอ่านซิว่าคืออะไร
เป็นปราสาทสามองค์
ปราสาทประธานเห็นไหมเออ
เรียงกันในแนวเหนือใต้
นี่ไงส้ม
บนฐานศิลาแลง
เป็นเป็นที่สักการะเวลาเดินทางเหรอ
ใช่
อ่านดูดิ
ปราสาทสาม
ผู้สมบูรณ์เอเดนโลเคตบ้านหนองคู
หันหน้าไปทางทิศตะวันออก อันนี้คือทิศตะวันออกด้านนั้น
เขาไม่บอกว่าเป็นอะไรเนาะ
ปราสาทก็ด้วย
ไม่ทำไมเขาเขียนแบบนี้ได้อะ
เอา
กรมศิลปากรเลยค่ะ
ศิลปากรโคราช ที่สิบอะ
เรือนธาตุ
เนี่ยเหรอ
สภาพปัจจุบันเหลือเพียงเรือนธาตุ
อืม
ปราสาทบริวารด้านทิศเหนือและทิศใต้
อ๋อ
กำหนดอายุ พุทธศตวรรษที่สิบเจ็ด
เขาไม่
ศตวรรษสิบปี
เขาไม่บอกว่าอะไรเนาะ
สิบปีเป็นปีหนึ่งพันโอ้
อันนี้คือเรือนธาตุเหรอ
เรือนธาตุอยู่ข้างๆ
อ๋อ
ศตวรรษทศวรรษสิบปีศตวรรษ ศตวรรษร้อยปี เนี่ย ร้อยคูณสิบเจ็ด
เป็นรูปเกือกม้า รูปแบบภูนันเป็นรูปเกือกม้า
มีพระด้วยนะคะข้างใน สาธุ
ต้นไม้ก็ได้
เขาแกะเนาะ
แกะเราด้วยอะไร
เราไล่นำเอา
อะไรวะ
เออสวยสวยจัง
โม่ไม่ ถ้าถ้ามีอยู่ตรงข้างด้านล่างแสดงว่ามันเป็น
เอาเลย หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
ตรง ตรงไหนนะ
นี่ไงเจ้าของ
แม่น้ำ แล้วมันมีเพื่อนได้เดินปีนป่ายข้ามข้ามกำแพง
ตรงนี้ก็สวยนะคะตรงนี้
อะไรนะ